ผมถ่ายวิดีโอด้วยนะ อันนี้คณะ น้องๆจาก จากประเทศ ออสเตรเลียและอังกฤษได้มาเที่ยวที่ชุมชนบ้านแหลมนะครับ แล้วก็ ทอของน้องๆโครงการแลกเปลี่ยนนะครับ ของมหาลัยมหิดลครับ บ๊ายบายในกล้องจ้านี่กล้องบ๊ายบายเลยนี่ กระเช้าข้ามแม่น้ำจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ อยู่ที่อำเภอบางกะมา หน้าวัดเจ้าขาวนะครับ นี่ นาทีนะครับ นี่เขาจอดให้เสียวกลางแม่น้ำได้นะครับ ถ่ายรูปได้นะครับ นะครับวันนี้ก็จอดให้แบบว่ามาเขาเรียกว่าห้าบาทก็เสียวได้ นะรอบละห้าบาทนะครับ หรือว่าเสียวแบบครึ่งครึ่งกลางๆก็เขาก็จะจอดไว้สัก ครึ่งนาที กลางแม่น้ำนะครับ ให้ไปไปสัมผัส แม่น้ำนะครับ นี่เรียกว่ากระเช้าข้ามแม่น้ำหนึ่งเดียวในจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ นั่นคือหน้าวัดเจ้าขาวนะครับ พื้นที่ติดต่อระหว่างตำบลบ้านแหลมกับตำบลตะค่า ใครสนใจนะ ถ้าไม่ได้มาผ่านกลุ่มท่องเที่ยวบ้านแหลมนี่ที่ล่องเรือมาแบบเนี้ย ไม่เป็นไร คุณก็มาสัมผัสได้ขับรถมานะครับ เส้น เส้นด้านในนะครับ ด้านในก็เตี๋ยวเรือในเท้าเข้ามาเจอวัดเจ้าขาว นะครับ ก็ได้ได้เห็นเลยนะครับ กระเช้าข้ามแม่น้ำสุพรรณบุรี ครับนะฮะ อ่า เดี๋ยวรถเข้ามาเนี่ยไปปุ๊บแล้วก็กลับเลยเหมือนกัน นะครับ อ่า ดูแล้วกันนะครับ นี่ปุ๊บธรรมดา ปกติก็จะ ก็จะเรียกว่าเดินข้ามไปฝั่งนู้นก่อนนี่ก็อาจจะแบบ มันร้อนนะพุ่งตรงอากาศมันก็ร้อนพอสมควร เขาก็ใช้วิธี แค่นั่งเฉยๆแล้วก็ย้อนกลับมา ครับ เป็นการสร้างประสบการณ์ใหม่กับการท่องเที่ยว วิถีชุมชนนะครับ ในหลักการของเรียกว่า เอื้อกันเป็นเครือข่ายกันบ้านวัดโรงเรียนบวรนะครับ บวร ก็ วัดเจ้าขาวก็ เป็นวัดหนึ่งที่เราทำโครงการล่องเรือไหว้พระนะครับ ในโครงการของกลุ่มท่องเที่ยวชุมชนตำบลบ้านแหลมนะครับใครจะไหว้สามวัดห้าวัดเจ็ดวัดเก้าวัด หรือสิบแปดวัดวัดนี้ก็เป็นวัดหนึ่งที่มีท่าเรือในการจอดทำได้ทิศ นี่ครับนี่เลยบ๊ายบายบ๊ายบายนะจ้าบ๊ายบายในเร็วบ๊ายบายในเร็ว นี่ทางนี้ทางนี้กล้องอยู่นี่วิดีโอวิดีโออยู่นี่จ้าวิดีโอ นะครับ อ่าใครสนใจก็มาได้นะอันนี้อันนี้อีกชุดหนึ่งชุดหนึ่งกำลังรออยู่เอาบ๊ายบายหน่อยบ๊ายบายอีกชุดหนึ่งก็นั่งรอตรงนี้รอเข้าบ้านแหลมบ้านแหลมบ้านแหลมครับบ้านแหลมโอ้เยี่ยมเลยบ้านแหลมสวยงาม very good เยี่ยมเยี่ยมครับเยี่ยมครับ นะครับนักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินะครับ รอไปอีกคณะนะครับ ที่จะ มาสร้างประสบการณ์ใหม่ๆนะครับท่านใดสนใจก็แวะมาได้เลยนะ ที่วัดเจ้าขาวมาข้ามกระเช้ามานั่งกระเช้าข้ามแม่น้ำสุพรรณบุรีอ่ามาไม่ถูกก็ถามมาที่ชุมชนบ้านแหลมก็ได้ดูในเฟซ ชุมชนบ้านแหลมสุพรรณบุรีหรือโทรมาถามก็ได้ครับที่เบอร์ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด สาม เจ็ด สาม เก้า เจ็ดอ่าเดี๋ยวไปพาไปดูเรือ เรือที่เขาพานักท่องเที่ยวมาเที่ยวนะลักษณะเป็นแบบไหนเรือลำนี้นะครับจะจุได้ประมาณสามสิบท่าน นะครับก็มีในเรือก็มีเสื้อชูชีพ ให้ด้วยนะครับก็ ก็ค่อนข้าง ก็ปลอดภัยนะครับเพราะว่าทำตามมาตรฐานของกรมการท่องเที่ยวที่ เราจะต้องดูแลนักท่องเที่ยวเรื่องความปลอดภัยเป็นอันดับหนึ่ง ครับนี่คือมาตรการเรานี่ครับนี่เรือนะครับ นี่เรือที่จะเห็นอยู่ครับหน้านี่นี่นี่เรือลำนี้นะครับ อันนี้นะครับเป็นวินเทจเรือเก่าๆนะครับชื่อเรือก็นี่นะ ชื่อเรือคือชื่อ พออยู่พอกินห้านะครับเรือลำนี้ก็ได้มาตรฐานท่องเที่ยวไทยดูยังไงนี่นะครับช้าง ช้างน้องน้องชูงวงคู่พาเที่ยวด้วยครับ นี่ลักษณะเรือครับดูเต็มๆนะครับนี่นี่จอด นี่ครับจอดท่าเทียบเรือสะดวกสบายนะทางขึ้น นะครับมีทางขึ้นเรียบร้อยอะไรเบ็ดเสร็จนะครับ ขึ้นมาอีกทีหนึ่งนะครับก็ก็จะเห็นอยู่นะครับ ก็ในเรือก็จะเห็นมีเสื้อชูชีพอยู่นี่กลับมาแล้วอ๋ออาจารย์กลับเลยใช่ไหมฮะ โอเคนี่ขออนุญาตถ่ายวิดีโอเลยอาจารย์เดี๋ยวส่งไปให้กันใช่เป็น ครับครับอาจารย์ชื่ออะไรนะ
ชื่อสุประชัยครับ
สุประชัยอ่าสุประชัยอาจารย์สุประชัยนะครับ อ่านี่คณะมากันนะครับ ระวังเหล็กระวังเหล็กระวังเหล็กยืนยืนชี้ไว้มนมนมนเอายืนบังไว้ยืนบังเหล็กไว้อย่าให้เขาเดียบ ยืนยืนบังไว้ยืนบังไว้เออ
อ๋อ
อ๋อเห็นหมาน้อยหมาน้อยอยู่ไหนอ่ะ อ๋อเดี๋ยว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 แม่มันกัดครับมันมีแม่เปล่ามันจะหวงนะ
Careful about, I mean
อ๋อเผื่อเผื่อ
too small
อ๋ออ๋ออ๋อ
too young so I mean her mom might bite you.
อ๋ออ๋ออ๋อ ใช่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  ครับ โอเคเขายังไม่ลงมาแล้วก็พาไปดูดินะ ข้างบนว่าถ่ายรูปขึ้นมาทีอันนี้คือมัคคุเทศก์ของเรานะครับนี่ น้องมนนะนี่จากบ้านแหลมบ้านแหลมในใจชื่ออะไรครับผม
ชื่อมณฑาทิพย์ชื่นจิตจ้า
อ่าใคร อยากมาเที่ยวก็มาเจอน้องมนได้นะ
จ้า
น้องมนรักทุกคน
มาแล้วรักถ้าได้พักอะรักหมดใจเลยจ้า
เยี่ยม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  นี่เลยนี่ ข้างนี้ ด้านบนบรรยากาศด้านบนเนาะที่เห็น โอเค นะครับ สนใจติดต่อมาได้นะครับสวัสดีครับไปแล้วจ้า โอ้ มีสโลแกนมาที่บ้านแหลมนะเนี่ย ชมแล้วชอบ จองก่อนเที่ยว คนเดียวก็เที่ยวได้นะครับ อืมดูบรรยากาศเดินเดินลงเรือ บายบายกล้องกันหน่อยเร็วเอ้ ชมเอ่ยชมงามลำแท้และตะลึง บายบายได้หน่อยเร็วบายบายกันหน่อยเร็วบายบาย บาย บายจ้าได้เลยครับได้เลยจ้า เฮ้ยอะไรหล่น ฮะ โทรศัพท์อ่ะ ลอยน้ำไม่ใช่กระป๋องโอ้โอ้ เมื่อกี้บอก โอ้ โอ้โอ้ my god โอเค กระป๋องอ่าหล่นหล่นอยู่ในกระเป๋าอยู่ในกระเป๋า โอเค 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 เมื่อกี้เกิด เอ็กซิเดนต์นิดหน่อยนะครับกระเป๋าที่บรรทุกของขวดนะหล่นไปในน้ำนะครับก็ไม่มีอะไรนะครับ ตื่นเต้นนิดหน่อยนะครับ โอเค บ๊ายบายเจอกันนะครับ